All my money, drop some money.
ฮู้สุดยอด
All this so yummy, yeah.
โอ้ กราบสวัสดีสบายดี เบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTL Anny อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแอนนี่คนผู้เก่าอีกแล้วเด้อเนาะก็ซึ่งมื้อนี้แอนนี่ก็สิมา reaction เพลงของ LISA นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งLISA เพิ่งปล่อยเพลงมามื้อวานตอน4ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งแอนนี่ก็เผลอหลับไปก็เลยบ่ได้เข้าฟังซ้ำพี่น้อง <laughs> หั่นละเพลงนี้ก็มีชื่อว่า Money หรือว่าเงินนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ Money เด้อบ่แม่น money money เด้ <laughs> เอ้ยอันนี้ก็คิดว่ามันก็ใกล้ใกล้เคียงกันอยู่เด้อพี่น้องเนาะ Money money เออก็ใกล้ๆกันอยู่พี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องพร้อมกันหรือยังกันพร้อมกันไปฟังกันเลยดีกว่านะว่าเพลงMoney นี่สิเป็นจังไดสิม่วนส่ำเพลงลาลิสาอยู่บ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปกันพี่น้อง ว้าว โอ้
It's the end of the month and the weekend.
โอ้
I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number.
เช็ค โอ้
That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
ว้าวแจ๋วเลย
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money.
ฮู้สุดยอด
Drop some money, all this so yummy, yeah.
โอ้
Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
ฮู้
Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. When it's a green, when it's a green, that mean go.
คนมีเงิน เนาะ
Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number.
โย่
That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made 100 bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money,
ฮู้สุดยอด
dropping all my money, drop some money. All this so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I
โอ้
Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
Drop some money, dropping all my money.
โอ้มีเสียงนี่นะ
Some money, all this rice so yummy, yeah.
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this bread so yummy, yeah.
โอ้ เงินมันคือหวานหอมแท้ว่าซ่าน เป็นตาแซ่บเนาะเงินนี่
My money moves, money I choose. Leave my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose. Watch out my ones, yes, and dollars
โอ้เดือดอีหลีเพลงนี้สุดยอด
Dropping on you. Dropping on you.
ว้าว สุดยอดสุดยอด เพลง Money กับ Money อีหลีพี่น้องเนาะมีแต่เงินนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะข่อยอยากได้หยังข่อยก็ซื้อเอาแต่เงินข่อยมีเนาะอยากได้หยังก็ซื้อซื้อจ่าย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 เงินเอ้ยมาเด้อเงินมาได้หลายมาได้หลายเออ <laughs> หันละพี่น้องโอ้ยเงินนี่เพลงนี้ถึกใจแอนนี่เลยเนาะมาได้หลายเด้อเงินมาได้หลายเด้อเงินจ๋าเออเออแอนนี่ก็มักอยู่ได้เงินนี่พี่น้อง <laughs> แอนนี่คิดว่าอันหลายๆคน หลายๆคนก็คงเอามากันแหละเงินเนาะพี่น้อง <laughs> ล่ะพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดนะพี่น้องเนาะก็ซึ่งเพลงนี้เนี่ย แอนนี่ว่าลิซ่านี่คือแบบอื้อหือแบบ ได้ใจอะพี่น้องเนอะเวลาร้องเพลงแบบสายตาฟาดไปฟาดไปฟาดไปเออหั่นล่ะพี่น้องก็คือ สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะกันสิว่าสายเปย์ก็ไปได้ <laughs> หั่นล่ะพี่น้อง ก็ซึ่ง เพลงก่อนนี่เนาะเพลงลาลิสาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแอนนี่ก็ ซ้อมเต้นอยู่พี่น้องซ้อมเต้นจนปวดหมดเนื้อหมดโตนี่พี่น้องมาเพลงนี้อีกโอ้ยอันเก่าแอนนี่ก็เต้นบ่ทันเป็นอยู่มาเพลงใหม่นี่แอนนี่แฮงมึนตึบแล้วพี่น้องสิอันลุกบ่ขึ้นกับน้ำเพลงนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยสิลุกบ่ขึ้นนะเพลง Money นี่เด้อบัดนี้เด้อครับก็คือแบบมันสุดยอดแล้วพี่น้องแบบอื้อหือ แบบ ลวดลายการเต้นนี่คือแบบอื้อหือยอมเลยพี่น้องเนาะสุดยอดแฮงลิซ่านี่เก่งหลายพี่น้องนั่นละพี่น้องแอนนี่ก็ฝากทุกคนเนาะเข้าไปปั่นวิวให้ลิซ่าของเราในเด้อนะพี่น้องเนาะแอนนี่นี่ซึ่งแอนนี่นี่ มักเพลงของลิซ่าหลายเพราะว่าแอนนี่มักลวดลายการเต้นแล้วก็มักเสียงของลิซ่าก็ซึ่งเป็นคนที่เสียงตาฮักร้องเพลงก็ได้ดูเดือดได้ใจนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนั่นละก็ฝากทุกคนไปปั่นวิวกันเด้อพี่น้องเนาะเพลงปล่อยเมื่อคืนนี้เองเนาะกะไปปั่นวิวตอนนี้กะรู้สึกว่า40ล้านวิวเลยเด้พี่น้อง <laughs> สุดยอดหลายนะพี่น้องสุดยอดสุดยอดปั่นซอยกันนั่นเองเนาะโอเคพี่น้องแอนนี่ก็ขอขอบคุณขอบใจได้หลายเด้อสุขุสุขคนที่เข้ามาหาฟังรับชมคลิป reaction ของแอนนี่เนาะกะสำหรับคลิปนี้แอนนี่ต้องขอตัวขอลาพอกันใหม่มือหน้าคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ สำหรับลิงก์เพลงของลิซ่าเดี๋ยวแอนนี่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันเพื่อทุกคนจะได้ กดเข้าไปแล้วเข้าไปฟังได้เลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะขอตัวขอลาสบายดีบ๊ายบาย